<laughs>
วันนี้
เออ
เรามาที่ อันนี้แอดเบิ้มพาลุยนะครับ วันนี้เรามาที่ร้านอาม่าครับอาม่า
เออ
ร้านโจ๊ก
ประตูเชียงใหม่
นี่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 
นะประตูเชียงใหม่
โจ๊กประตูเชียงใหม่ ปกติเรามาแล้วเราจะได้กินครับแต่ต้องเข้าคิว
เออ
แต่วันนี้เรามาแล้วไม่ได้กิน แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะกี่โมงเอง
<laughs>
ยังไม่5 ทุ่มกว่าโอเคโอเค
5 ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มกว่า
อืม
อาม่าเก็บแล้วอ่ะ
เออ
คือเราไม่เข้าใจครับ คือปกติเนี่ย เราจะโอเคเข้าคิวอ่ะ
เออปกติจะอยู่เดือนตี 2น่ะ
โอ้ยอาม่าถึงเช้า เมื่อก่อนอาม่าถึงเช้า จริงๆ
เดี๋ยวนี้ไอ้ว่าไม่ไหวแล้ว
คือ
เออ
5 ทุ่มอาม่าเก็บแล้วครับ โอเคเราเข้าใจได้เนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เสน่ห์ของโจ๊กประตูเชียงใหม่อ่ะมันจะหายไป
เออจะหายไปไงเดี๋ยวก็ใกล้ๆพอให้เขาขายล็อกดี
อ่า ทำไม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 
ให้เขาขายล็อกดีๆเดี๋ยวก็เช่าเดิม ตอนนี้ยัง
อาม่าปิดไปกี่เดือน
ฮะ
ปิดไปกี่เดือน
ไม่ปิดแต่เปิดทุ่มถึง4 ทุ่ม
อยู่แค่4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
อาม่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
อ่า หลังจากนี้ไปก็ดูอากาศ
มันจะไม่เกิดละมันจะไม่เกิดละมันจะไม่เกิดละ4 ทุ่มมันจะไม่เกิดละ
มันจะไปเรื่อยๆนะ
ยกเว้น ถ้าโอมิครอนเนี่ย
เออ
มันรุนแรงเราก็ไม่สนใจละเพราะว่า
เออ
คนส่วนใหญ่นะอาม่าเชื่อไหมเขา
เออ
ฉีดวัคซีนกันหมดละ
เออ
มันก็จะไม่รุนแรงละ
ใช่
อาม่าเปิดยาวได้
ใช่ ก็ยังค่อยอยู่เอออีกหน่อยเดี๋ยวเปิดยาว
เชื่อผม จริงๆ จริงๆ ขอโจ๊กสักถ้วยได้ไหม
ไม่ได้แล้ว <laughs> มันหมดไปแล้วเด็กมันล้างหม้อแล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาค่อยมาใหม่
อ่า
โอเคอาม่านะอาม่าชื่ออะไรนะ
ฮะ
อาม่าชื่ออะไร
ร้านโจ๊กประตูเชียงใหม่แล้วก็
อาม่า
มาโจ๊กโจ๊กมาบุญทิน
ชื่ออะไร ฮะ
บุญทิน
บุญชิน
เออลุงแจ้งลุงเลยนะ
ผมคือเหมือนเคยถามอาม่าแล้วอ่ะ
เออ
แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แค่นั้นเองแต่ผมอ่ะชอบถ่าย
เนอะ <laughs>
อาม่า
อันนี้อันเนี้ยเออ
มาสู้ๆนะ
อ่าสู้
มาสู้
สู้ไม่ไหวแล้วขาจะเดินไม่ไหวได้นั่งแล้ว
ๆลูกหลานหายไปไหนหมด
ไม่มีลูกอะลูกเสียไปตั้งนานหลานเขาก็ไม่เอาเหลนเขาก็ไม่เอา
อืม
เนี่ยจริง
ผมเคยเห็นอยู่เขามาช่วยกันขายที่ร้านอยู่
นาย
ผมเคยเห็นอยู่
เออคนไหนผู้หญิงผู้ชาย
สาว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 
สาว
ผู้หญิงผู้หญิง
ตัวโตไหม
ก็
ตัวไม่โตเล็ก
ไม่เล็กดิ
ๆเล็กตัวเล็กๆหลานสาวจริงๆกันตัวเล็กๆเออตัวเล็กเดี๋ยวนี้เขามีแฟนอยู่สิงคโปร์แล้ว
เหรอ อ่าแล้วที่เขามาช่วยขายตอนนั้นไม่ใช่เหรอ
มีแต่ลูกจ้างทั้งนั้นเลย อืม เนี่ยเป็นนั่งกินเบียร์ตรงนั้นก็ยังใช่อยู่
เฮ้ย ฮะ
นั่งกินเบียร์ด้วยกันคนข้างบ้านนะก็ยังมาเคยมาช่วยอยู่
เอาจริงเหรอ หิวมากเลย
มาไวสักนิดน่ะเนี่ย
โอเค น่ามาต้องเปิด มาเชื่อไหมเพราะว่าหลังจากเนี้ยเขาจะเลิก5
อ่า
ทุ่มเที่ยงคืนเขาจะมาหาอะไรกิน
ก็นั่นแหละเดี๋ยวให้เขาคลายๆกันก่อนก็พยายามแล้วคนงานก็หายาก
เขากำลังขายแล้ว
คนงานก็หายากเนี่ยช่วย
เดี๋ยวผมมาช่วย ได้ไหม
ช่วยปิด หาลูกจ้างเนี่ย ลูกจ้างก็มีแค่สองคนมันเหนื่อยไหมนั่นน่ะ
โอ้
ไม่อย่างไรเราตาย
หอม หอมหอมมากหิว หิวข้าว <laughs> เฮ้ยลิเวอร์พูล คืนนี้เตะกี่โมง ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเตะกี่โมง ลิเวอร์พูลเตะกี่โมง
เนี่ยตี 3
เฮ้ยดูไหม ดูไหม
ถ่ายคลิป
ดูไหมดูว่าเอาพรุ่งนี้ตื่นเช้าตื่นกี่โมง
เออเขาจะถ่ายคลิปแกไปแล้ว
อันนี้แฟนลิเวอร์พูล เตะตี 3เตะกับอะไร เฮ้ยรู้ด้วย <laughs> ชอบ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 โอเคโอเคมากขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วเจอกันครับ
ครับ โชคดีลูก
เอาร้านปิดแล้วครับ
แล้วลูก
เจ
เอาปิดแล้ว